คลิปนี้เป็นเรื่องของการพิสูจน์ข้อความที่ใช้ตัวเชื่อมหรือนะครับ เอ่อซึ่ง ข้อความประเภทนี้เนี่ยก็มีอยู่ หลากหลายในวิชาคณิตศาสตร์นะครับ และมีวิธีการพิสูจน์ได้เยอะแยะเลยนะครับ ด้วยเหตุผลว่าข้อความ P หรือ Q นั้นมัน สมมูลกับข้อความอีกสองข้อความนะครับ ก็คือข้อความนิเสธ P แล้ว Q กับนิเสธ Q แล้ว P เราสามารถพิสูจน์แบบไหนก็ได้ครับ อันนี้เป็นการพิสูจน์แบบ การพิสูจน์โดยตรงได้นะครับ การพิสูจน์ก็คือเราจะสมมุตินิเสธ P แล้วทำให้ได้ Q หรือบางทีเราก็อาจจะสมมุตินิเสธ Q แล้วทำให้ได้ P นะครับ วิธีที่สามคือการพิสูจน์โดยข้อขัดแย้ง อันนี้เราจะต้องพิสูจน์โดยการสมมุติ นะครับว่า ข้อความมันไม่เป็นจริงถูกไหมครับ ก็จะต้องสมมุตินิเสธของตัว P หรือ Q อย่างนี้เลยครับ ซึ่งมันก็จะได้เป็น นิเสธ P และนิเสธ Q แบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นอลองดูนะครับว่าเราใช้วิธีไหนแล้วมัน ได้ผลก็ใช้ได้หมด ลองมาดูตัวอย่างนะครับ n เป็นจำนวนเต็มจะได้ว่า n เป็นจำนวนคู่หรือ n บวกหนึ่งเป็นจำนวนคู่ นะครับ ผมจะลองพิสูจน์โดยใช้ วิธีที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นการพิสูจน์เนี่ยเวลาเราเขียนโครงร่างเราก็จะเริ่มจาก กำหนดตัวแปรในเอกภพสัมพัทธ์ก่อนใช่ไหมครับ ก็จะต้องให้ n เป็นจำนวนเต็ม นะครับ จากนั้นเราจะพิสูจน์โดยวิธีที่หนึ่งเราก็จะต้องสมมุติครับ สมมุติว่า n ไม่เป็นจำนวนคู่ใช่ไหมครับนิเสธ p ก็คือ n ไม่เป็นจำนวนคู่ก็เลยต้องได้ว่า n เป็นจำนวนคี่นะครับ ผม ใส่แบบ เต็มๆก่อนแล้วกันนะครับสมมุติว่า n ไม่เป็น จำนวนคู่นะครับ สิ่งที่เราจะต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับ ก็คือจะต้องพิสูจน์ว่า n บวกหนึ่งครับจะต้องเป็นจำนวนคู่ นี่คือข้อสรุป ก็เป็นไปตาม ขั้นตอนการพิสูจน์ข้อความแบบถ้าแล้ว นะครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่ง ถ้าเป็นวิธีที่สองก็จะทำคล้ายกัน เพียงแต่เราจะสมมุติ ว่า n บวกหนึ่งไม่เป็นจำนวนคู่แทนนะครับ แล้วก็ทำให้ได้ว่า n เป็นจำนวนคู่ ก็ จริงๆก็ไม่ได้ต่างกันนะครับสำหรับวิธีที่วิธีที่สามก็คือเราจะปฏิเสธหมดเลย สมมุติว่า n ไม่เป็นจำนวนคู่และ n บวกหนึ่งไม่เป็นจำนวนคู่ มันก็จะมีอะไร เกิดเป็นข้อขัดแย้งขึ้นมานะครับ